งานทอดมหากฐิน โดยบริษัทสยามวิสโก้จำกัด ทอดถวายณวัดศาลาลอย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทสยามวิสโก้ นำโดย นายพเลิศวิชาพิน ประธานกรรมการบริษัทสยามวิสโก้จำกัด ได้เป็นประธานทอดมหากฐิน ทอดถวายณวัดศาลาลอย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อซื้อที่ดินแปลงที่ หก ขยายเขตวัด และเปิดทางออกบริเวณด้านหลังของวัด พิธีเริ่มต้นด้วยการบวงสรวงคุณย่าโม ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี รำบวงสรวง และตั้งขบวนแห่องค์กฐินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา โดยมีช้างห้าเชือกนำขบวนแห่ ต่อด้วยขบวนองค์กฐิน บริษัทสยามวิสโก้จำกัด และขบวนแห่งการร่วมเฉลิมฉลอง ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีของการก่อตั้งเมืองโคราช ซึ่งขบวนองค์มหากฐินได้แห่จากลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ผ่านเส้นทางริมคูเมืองโบราณที่สวยงามไปยังวัดศาลาลอยอย่างยิ่งใหญ่ กฐินถือเป็นการทานที่มีระยะเวลาเพียงเดือนเดียวและวัดหนึ่งหนึ่งจะสามารถรับกฐินได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นจึงถือได้ว่าเป็นการทำบุญพิเศษซึ่งผู้ทอดถวายจะต้องตระเตรียมเป็นการใหญ่ต้องร่วมมือร่วมใจกันหลายฝ่ายหลายคนจึงจะประสบผลสำเร็จด้วยเหตุนี้จึงเชื่อกันว่าการทอดกฐินเป็นพิธีที่ก่อให้เกิดบุญกุศลที่มีอานิสงส์แรงกล้าและด้วยตระหนักแห่งบุญใหญ่นี้บริษัทสยามวิสโก้จำกัดนำโดยนายพันเลิศวิชาพินประธานกรรมการบริษัทสยามวิสโก้จำกัดและพุทธศาสนิกชนจึงได้ร่วมใจทอดมหากฐินสามัคคีและรับเป็นเจ้าภาพสายต่างๆเพื่อมาร่วมงานบุญถวายผ้าพระกฐินและบริวารกฐินยังวัดศาลาลอยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมพัฒนาวัดดำเนินการซื้อที่ดินขยายเขตวัดเพื่อเปิดทางออกด้านหลังของวัดเนื่องจากภายในบริเวณวัดมีความคับแคบและปัจจุบันมีศรัทธาพุทธศาสนิกชนแวะมาทำบุญและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทำให้เกิดการจราจรที่ติดขัดไม่สะดวกทั้งภายในเขตวัดและชุมชนจึงต้องการเปิดทางออกด้านหลังของวัดซึ่งเป็นทางเชื่อมเข้าสู่ชุมชนวัดทุ่งสว่างและชุมชนใกล้เคียงแต่ยังขาดทุนทรัพย์บริษัทสยามวิสโก้จึงรับเป็นเจ้าภาพมหากฐินเพื่อซื้อที่ดินดังกล่าวให้สำเร็จลุล่วงสำหรับอานิสงส์ของการซื้อที่ดินถวายวัดเพื่อเปิดเป็นทางออกนั้นตามความเชื่อของชาวพุทธเหมือนเป็นการเปิดทางแห่งแสงสว่างให้ได้รับความเจริญก้าวหน้าในการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นทั้งในหน้าที่การงานการประกอบธุรกิจการค้าและการประสบความสำเร็จในชีวิตทุกทางเพราะเหตุแห่งการเปิดทางนั่นเองประกอบกับปีนี้จังหวัดนครราชสีมาได้มีการฉลองเมืองโคราชครบรอบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีและที่ผ่านมาทางวัดศาลาลอยได้ซื้อที่ดินแปลงที่ห้าจึงได้นำช้างมาแห่ขบวนมหากฐินครั้งนี้ห้าเชือกเพื่อความเป็นสิริมงคลฉลอง ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีเมืองโคราชและโฉนดที่ดินแปลงที่ห้าของวัดศาลาลอยการทอดมหากฐินได้มีการบอกบุญแจ้งข่าวไปยังสาธุชนทั้งหลายเพื่อให้ได้มีโอกาสมาร่วมงานและสมทบทุนเป็นเสบียงบุญในสวรรค์เพื่อพระภิกษุสงฆ์จะได้อานิสงส์แห่งการจำพรรษาครบถ้วนไตรมาส
สัพพะมหะโก บาหุสุโตธัมมะทโรวินยะทโร
วัดศาลาลอยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาด้านฝั่งขวาของแต่ละคลองห่างจากกำแพงเมืองประมาณ สี่ร้อย เมตรเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมานานกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีโดยท่านท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโมกับพญาปลัดทองคำผู้เป็นสามีเป็นผู้สร้างไว้เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สอง พันสามร้อยเจ็ดสิบ และเป็นที่บรรจุอัฐิคุณย่าโมไว้ที่วัดแห่งนี้ด้วย ส่วนชื่อของวัดศาลาลอยนั้นมาจากที่มาของท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโม พอเสร็จศึกสงครามจากทุ่งสำริดได้ยกทัพกลับเข้าเมืองนครราชสีมา และได้แวะพักอยู่นอกเมือง ท่านท้าวสุรนารีจึงได้สั่งให้ทหารทำแพเป็นรูปศาลา เสี่ยงทายลอยน้ำไปตามลำน้ำลำตะคอง พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า หากแพรูปศาลาลอยไปติดอยู่ณที่ใด จะสร้างวัดไว้เป็นอนุสรณ์และแพอธิษฐานของท่านท้าวสุรนารีได้ลอยมาติดณริมฝั่งขวาของลำตะคอง อันเป็นที่ตั้งของวัดศาลาลอยในปัจจุบัน อาศัยเหตุนี้ท่านจึงตั้งชื่อวัดว่า วัดศาลาลอย งานทอดมหากฐินสามัคคี โดยบริษัทสยามวิสโก้จำกัด ทอดถวายณวัดศาลาลอย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำเร็จลุล่วงเป็นไปได้ด้วยดี ได้รับแรงปัจจัยแห่งบุญร่วมสนับสนุนจากทุกภาคส่วน มียอดเงินกฐินรวมจำนวน หก ล้านบาท สามารถซื้อที่ดินแปลงที่ หก ถวายวัดได้เป็นผลสำเร็จ ถือเป็นพลังแห่งการสืบสานประเพณีอันดีงาม ที่พุทธศาสนิกชนได้ร่วมบุญใหญ่ สืบทอดพระพุทธศาสนา เป็นต้นบุญต้นแบบให้คนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตราบนานเท่านาน
วัตถุประสงค์ในการทอดกฐินในครั้งนี้เป็นปีที่จังหวัดโคราชของเราเนี่ยครบรอบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปี ทางบริษัทสยามวิสโก้ก็ได้มาขอทอดกฐินที่วัดศาลาลอย ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองโคราชมาช้านานนะครับ จะซื้อที่ดินเพื่อเปิดทางออกด้านหลังเพิ่มอีกหนึ่งทางนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มาวัดเนี่ยก็ซึ่งวันนี้ทุกคนช่วยกันทำบุญนะครับ ได้เงินมาหกล้านกว่าๆก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ อีกครั้งครับ ขอบคุณครับ